เชื่อไหมว่าเราจะดาวน์โหลดไฟล์โมเดลเสื้อผ้าเนี่ย ง่ายมากเลยนะ แค่ไปที่โมเดลใช่ไหมเราเลือกมันเลย ผมเอาเป็น hood แล้วกันนะดาวน์โหลดมา ก็ นี่ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะนี่ผมโหลดมานะเดี๋ยวผมเปิดตัวโปรแกรม Photoshop CS นะครับ 2000 ตัวนี้จะเป็นตัว 2019 นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วผมก็จะไปหาตัวดาวน์โหลดที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะเปิดไฟล์เลยนะครับนี่ได้ไฟล์มาแล้วใช่ไหม เราลากลงมาเลย ตรงนี้ก็กำหนดขนาด ให้เรียบร้อยกดโอเค แล้วหลังจากนั้นนะก็กด yes นะฮะ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราก็เปลี่ยนครับข้างบนนี้เลยแล้วก็ตามนี้เลยฮะเห็นไหมแล้วก็ดับเบิลคลิกตรง texture เห็นไหมก็เปิดง่ายง่ายๆนะครับแค่นี้เอง ถ้าชอบยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกัน ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ถามใต้คลิปแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะทำมาให้ดู อันนี้คือเปิดได้ทุกอันนะ บอกไว้ก่อน เปิดได้ทุกอันนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ